เวทีว่าเป็นช่วงฟื้นฟูร่างกายเป็นไงฮะมันทำงานหนักมาขนาดนี้ต้องสู่ช่วงฟื้นฟูร่างกายแล้ว
อืม จริงๆผมก็แค่เปลี่ยน pattern การทำงานจนถึงพฤษภาแหละครับผมก็คือ แพ็กงานเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดอย่างเนี่ยครับรอบนี้ก็แพ็กมา3อาทิตย์ครับผมแล้วหลังจาก3อาทิตย์เนี่ยผมก็ได้พักอีกประมาณ2อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็กลับมาแพ็กอีกรอบหนึ่งผมก็จะแบบว่าทำงานบ้างพักบ้างทำงานพักบ้างซึ่งก็ดีครับก็อ้วนขึ้น
วิธีการในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา
จริงๆก็พักแหละครับผมก็นอนให้ได้เยอะที่สุดอะครับแล้วก็พยายามกินแล้วก็พยายามไม่ดู Social Media ครับผมคือแบบว่าลองใช้ชีวิตเกี่ยวกับลองใช้ชีวิตจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าไม่อยากไปแคร์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
Social Media มากขนาดนั้น
กินส้มตำปะคะ
ยัง
เมื่อวานครับเมื่อวานส้มตำปูดองครับน้ำปูดองลองใหม่แต่ผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกับปูปลาร้ายังไงนะครับผมแล้วก็ ล่าสุดกินส้มตำหอยดอง
ฮะ
ครับผมประมาณนั้น <chuckles>
รับได้เหรอท้องไส้รับได้เหรอ
ก็ได้นะครับผมอืมทำไมคนไทยกินแล้วมันไม่ได้กันเหรอครับ
จริงเหรอ ไม่บางทีมันก็บางคนก็ถ้าแพ้ก็จะถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อได้ๆๆ
แล้วเราชอบอะไรมากกว่าอันเก่าหรือแบบว่าอันใหม่ที่เราลอง
พลาด
ผมว่ามันก็แล้วแต่นะถ้าอยากได้อะไรที่แบบมันจัดจ้านหน่อยก็แบบว่าเป็นพวกดองไปแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบคลาสสิกอัน
เออ
เออ
นี้แบบเบาๆท้องก็ปูปลาร้าพริก4เม็ดอะไร
เอออยาก
ต้องกินตอนตี 2ด้วยเหรอหรือยังไง
เมื่อวานคือจะนอนครับแต่มันหิวแล้วนอนไม่หลับก็สั่งส้มตำแล้วก็พวกผักกินแก้ม
<laughs> เออ
กับแกล้มอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ขนมจีนครับ
เออ เออ
แล้วก็เนี่ยส้มตำคำขนมจีนฉีกกินคำอะไรอะ <chuckles>
พูดซะหิวเลยตอน
หมดสิครับ
เออ
อืมไม่หมดได้ไง <chuckles>
แบบนี้จะเห็นแบมงานที่ไทยมาก
ไม่
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วงนี้ผมกลับมาบ่อยเพราะว่าถ่ายรายการช่วงอยู่นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับก็มีแบรนด์หลายตัวใหม่ๆที่เปิดไปเนาะซึ่งผมว่าก็ น่าจะถึงเดือนหน้าครับอาจจะกลับมาสักระยะหนึ่งแบบเนี้ยแหละครับผมแล้วหลังจากเดือนหน้าอาจจะแบบไม่ได้กลับมาบ่อยมากขนาดนั้นครับ
ก็ยังมีงานทางที่ทำทั้งต่างประเทศและในประเทศก็ยัง balance กันอยู่
ก็เหมือนเดิมแหละครับผมจริงๆแค่ที่อยู่ผมเปลี่ยนไปแต่ว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมครับอืมครับ
แต่งานที่ไทยที่แฟนคลับรออยู่ที่เบมบอกบนเวทีเมื่อกี้ที่เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นกันในภายในปีนี้ ยังไงฮะเห็นหมาม้าเราก็หลุด
<laughs>
spoil มาแล้วเหมือนกันนะ
เอ๊ยจริงเหรอ
จริง
เออจริงๆผมว่ามัน เราดูกันก่อนเลยก่อนครับยังไงผมคืออยากให้ทุกอย่างมันปล่อยแบบ Official แล้วก็ปล่อยตามลำดับของมันไปแล้วกันนะครับผม
เออ แต่ 70% 60-70% ที่ไปพูดบนเวทีนี้ก็คงคาดแล้วนะว่าคือเรื่องนี้
แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว70-60%เนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ spoil มากนะคือถ้ามันยังไม่ถึง100%เนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นก็รอดู
อ่า อ่า
ครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมคะ
รุน
จริงๆพวกผมเองก็
คือเรื่อง
คือเรื่องนี้
ลุ้นครับใช่ครับผมพวกผมเองก็ลุ้นแล้วจริงๆ เรารู้แหละครับว่าแบบว่าแฟนคลับไทยอะคือรอ ตรงนี้มาด้วยความที่แบบว่ามันเป็นปมในใจของทุกๆคนเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมผมบอกไม่ได้ครับว่าเมื่อไหร่และมันจะเกิดขึ้นไหมจริงๆไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเรา7คนรับรู้นะครับผมและทุกอย่างอะทำกัน เต็มที่จริงๆครับbehind the scene เนี่ยให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นให้ได้ครับผมยังไงก็เอาให้ทุกคนเป็นกำลังช่วยให้กับพวกผม7คนด้วยแล้วกันครับ ครับผม
การทำหน้าที่PDในรายการช่วงเป็นไงบ้างแบม
ก็สนุกดีนะผมก็คือ ผมได้เห็นแบบว่าน้องๆเขาเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็แบบตอนนี้พอมันมาได้เกือบจะครึ่งรายการแล้วเนี่ยก็แบบว่า แบบมันก็ต้องผมก็เห็นหลายๆมุมของน้องๆเขาอะผมมุมที่แบบว่า happy มุมที่ขยันมุมที่เศร้ามุมที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับที่ได้แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของน้องๆเขาแล้วแบบน้องๆเขาจริงๆก็แบบหลายๆคนแบบเขา support แบบเพลง Python ที่เพิ่งปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพลงเดี่ยวของผมเนี่ยเขาก็แบบเอามาเต้น challenge กันอะไรกันตลอดเลยครับ
ในใจเรามีปักเมนไว้บ้างไหมฮะว่าเอ้ยคนในใจเรามีปักไว้บ้างไหมครับคนนี้น่าจะ
อะไรนะครับ <laughs> คือจริงๆคือมันก็มีแบบว่าหลายๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออเขาเก่ง แล้วก็เขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองเนาะแต่ว่าจริงๆการที่น้องๆเขาจะได้เดบิวต์หรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่คนดูทุกคนครับเพราะว่าผมได้มาเป็นแค่ mentor คือเป็นคนที่จะ ไกด์น้องเขาไปในทางที่ดีที่สุดแต่ว่าคนที่จะตัดสินใจdestiny ของน้องเขาเนี่ยจริงๆมันคือทุกคนที่อยู่ทางบ้าน
มีกระแสแบงกับเย่เถาอยู่พอสมควร
<laughs> โอ้เย็นเช้า
<laughs> เป็นไงบ้างแบบ
<laughs> อ่ะก็สนุกดีครับคือ เรียกว่าไงเนี่ยเอาจริงๆผมก็รู้ว่าแบบน้องก็เป็นแบบว่าเป็นน้องผู้ชายที่แบบว่าสวยเนาะแล้วแบบหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าแบบ
เออ
<coughs> ก็แบบมันไม่ได้คุยกันเยอะอะพี่หลังกล้องเขาเหมือนไม่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยอะครับผมแต่แบบเวลาเดินผ่านเงี้ยก็แบบเออ you กำลังทำดีอยู่นะอะไรก็สู้ๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบผมจะไม่บอก feedback ของแฟนคลับเขาเพราะว่าตอนนี้เขาใช้มือถืออะไรไม่ได้กันเลยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะปิดเงียบเอาไว้ครับผมก็ให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันเดี๋ยวลอยตัว
เออ
เออ
ช่วงนี้กลับมาครองตำแหน่งอีกแล้ว
คงตำแหน่งอะไร
ให้เลข
ของ
ของขลังอ๋อล่าสุด
แบมแบมของขลังแบมแบมของขลัง
อันนี้ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนกันนะครับผมแต่เท่าที่ผมรู้สึกมาครับ
เออ
เขาจะถูกเวลาที่มันเป็นป้ายแดงครับ
ใช่
แต่เวลาเป็นป้ายขาวเหมือนจะไม่ค่อยถูกกันครับผม
วันนี้ป้ายแดงวันนี้ป้ายแดงนะ
<laughs>
<laughs> แต่หลังๆนี่คือแบมแบบเกือบทุกงวดเลยนะทุกคนได้
จริงเหรอ
เออจริง
มันเหมือนไม่ได้ถูกมาสักพักแล้วเพิ่งมาถูก
เออ
งวดนี้เปล่าครับผม
ใช่
งวดล่าสุดใช่ผม
แล้วทะเบียนวันนี้อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันดูมาแล้วเหรอ
5402
5402
5402
5402 5402โอ้โห ก็ จับคู่เป็น2540ไหมปีเกิดผม
อ๋อ
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่เขาจะล็อกเบอร์กันหมดเลย
เออเคย
เคยครับผมก็เชื่อมือผมเลยนะ
เออ
ก็คือไม่ได้ซื้อตามทะเบียนรถหรืออะไรคือ
เออ
ไปหยิบได้ไหนก็เอาอันนั้นมาแล้วก็ซื้อเป็นชุด ชุดแบบเขาขายแพงมากนะชุดละ 500เออ
5 ใบ 5 ใบ60 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออผมก็ซื้อมา ไม่ถูกสักใบเลย
ชีวิตเคยถูกหวยบ้างไหมแบบอ่ะ
ส่งแล้วครับผมไม่เคยครับ
เออ ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยจริงๆครับผมแต่
เออแต่ให้โชคคน
แต่ให้โชคแฟนคลับคนรอบข้างเนาะ
ผมว่ามันเหมือนอย่างงี้ป่ะพี่เหมือนหมอดูป่ะที่แบบเขาดูดวงตัวเองไม่ได้แต่เขาดูดวงให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงผมก็ไม่รู้ผมเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าป่ะพี่
แสดงดวงเราต้องทำงาน
ก็เอ๊ะใช่ครับผมเกิดปีวัวไงเขาบอกว่าต้องทำงานเหมือนวัว ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ที่เกาหลีเขาบอกกันอย่างงี้นะว่าปีวัวต้องเป็น
อ๋อ
เขาบอก
ปีที่ทำงานหนักครับผม
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าทุกวันที่1กับ10 16อ่ะเราจะติดเทรนด์ทวิตอ่ะพี่แบบ
ที่บอก
ไม่รู้ครับ
อ้าวไม่เห็นเหรอ
เออ คือเวลาผมอยู่เกาหลีอะมันเป็น trend เกาหลีไง
อ่า
ถ้าแบบอยู่ไทยผมก็จะเห็นเป็น trend ของไทยอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานอะเห็นแล้วครับแบบแบมจะทุกอ้วนไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็แบบฮะถูกอีกแล้วอะไรเงี้ยครับผม
แล้วถ้าธรรมเนียมเกาหลีมันมีแก้ชงไหมปีชงแบบสมมติเราปีชงอะไรอย่างเงี้ยมีแก้
แก้ชงเหรอครับผมโอ้ไม่รู้เหมือนกันพี่ครับผมแต่ว่าผมอะ ปีที่แล้วปี2024พอเลยพฤษภาถึงวันเกิดผมอะเขาบอกว่ามันจะแก้อะไรนะ3อะไรนะ
เปลี่ยนเหรอ
แค่ชง
เขาเรียกว่าอะไรนะผมแบบผมดวงไม่ดีมาแบบ
อ่า
อ๋อมันจะหลุดแล้วมันจะพ้นแล้วมันจะ
สรุป
มันนานมากแล้วครับจนเขาเรียกปีชงว่าพี่
พ้นปีชงแล้ว อ่าครับมันจะพ้นปีชงแล้วเรา
ที่แบบดาวผมมันไม่เข้าที่อย่างเงี้ยแล้วแบบ <laughs> มันเพิ่งจะมาเข้าที่ปี2024พฤษภาครับผมก็วันเกิดผมพอดี
อ่า
เออ
ก็เป็นวันที่จัดราชมังปีแล้วไง
นะ
หลังจากวันมาผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้นนะ
อ่า
นี่
ครับผมมันราบรื่นขึ้น
เออ
โอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณคร
นี่เราคุยเรื่อง
ครับ
ับ
อะไรกันครับ
แบมแบมขอฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ